คุณเนวินชิดชอบ คือนักการเมืองซึ่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเคยอยู่กับคุณบรรหารศิลปอาชานะ
ค่ะ
เอ่อเป็นคนใกล้ชิดคุณบรรหารเหมือนกันนะ แล้วต่อมาเข้ามาอยู่ทำงานร่วมกับคุณทักษิณแล้วคุณเนวินเนี่ยเป็นที่รู้ ถ้าทำงานกับใครเนี่ยถวายชีวิต อย่างน้อยคือการแสดงออก การแสดงออกที่ถวายชีวิตเลย แล้ววันที่คุณทักษิณก่อนที่จะเกิดกรณีรัฐประหารที่ต้องอายุบสภาและต้องพ้นจากหน้าที่เนี่ยท่านผู้ชม ภาพที่เราเห็นตอนนั้นนี่ก็ยังเป็นภาพนี่เป็นภาพประวัติศาสตร์การเมืองนะ
นี่ค่ะ ภาพนี้ สี่ เมษายน ปี สี่แปด
อ่านี่ฮะ พุ่งเข้าไปโอบกอดแทบล้มอ่ะ อ่าขนาดภรรยากับลูกยังไม่กอดแน่นขนาดนี้เลย
ค่ะ
ลักษณะการโถมเข้าไป อ่าคุณนุ้งอิงอยู่เห็นภาพไหม
เห็นค่ะ เห็นคุณนุ้งอิงด้วย ก็ครบทั้งสามท่านค่ะ
อืม
คุณโอ๊ค คุณเอม คุณอิง
นี่ไง
แต่นี่จังหวะคุณเนวินกอด
อ่า และปรากฏว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็รัฐประหาร
ค่ะ
แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่หลังรัฐประหารพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีจากจากรัฐประหารหลังจากนั้นใช่ไหม อาพลเอกสนธิบุญยรัตกลินหัวหน้าคณะรัฐประหารคมชไม่ได้เป็นนายกเอง ไม่เหมือนกับครั้งต่อมา อ่าแต่ครั้งนั้นเนี่ย พาไปขึ้นชงขึ้นช้างนี่คุณเนวินนี่เดินจูงช้างเลยนะ เป็นควานให้เลยนะ อ้าวเนี่ย อ่าให้ท่านผู้ชมดูภาพในอดีต แล้วผมก็จะบอกต่อไปว่ายังไงเอ๊ะตะกี้ถึงไหน อ่ะก็เกิดรัฐบาลหลังจากนั้นก็คือพรรคก้าวอาไทยรักไทยถูกยุบ ก็เกิดชุดใหม่ก็คือพลังประชาชน แล้วก็มาเป็นรัฐบาล รัฐบาลสมัครสุนทรเวช ท่านผู้ชม แล้วก็มีการชุมนุม ขณะเดียวกัน คุณสมัครโดนศาลรัฐธรรมนูญในขณะนั้นวินิจฉัยถอดถอนเพราะ ทำกับข้าว ออกรายการ อะไรนะ ชิมไปบ่นไป
ชิมไปบ่นไป
ชิมไปบ่นไป ศาลรัฐธรรมนูญยกพจนานุกรมมาชี้เลย ไปรับ เงินรับงาน
ค่ะ
ท่านผู้ชมหมายถึงก็มีค่าตอบแทนเวลาไปพิธีกรน่ะ
ค่ะ
รู้สึกจะห้าพันหรือยังไงเนี่ย
มันค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็แปลว่าคุณสมัครต้องพ้นจากหน้าที่แต่ สามารถจะกลับเข้ามาเป็นนายกใหม่ได้ เอาการโหวตในสภาพลิกความคาดหมายตรงที่คุณสมัครไปสภา แต่ที่ประชุมสภากลายเป็นโหวตคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ และคุณเนวินซึ่งในยุครัฐบาลสมัคร ตอนนั้นเนี่ยเขามีคนใกล้ชิดอยู่ สามสี่ ท่าน หมอเลียบนี่ก็เป็นคนหนึ่งนะที่ใกล้ชิดคุณสมัครเป็นมือทำงานแล้วคุณเนวินนี่คนหนึ่ง อ่าท่านผู้ชม คุณเนวินก็คงจะเกิดความรู้สึกมากในขณะนั้น แต่เอาล่ะ หลังจากนั้นเกิดรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ใช่ไหม แล้วก็เกิดการชุมนุมอย่างที่เราทราบ คุณสมชายเนี่ยไม่ได้เข้าทำเนียบเลย
ค่ะ
ใช้ดอนเมืองเป็นทำเนียบอยู่ และเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลอายุสั้น เพราะว่า ไม่นาน ก็โดนยุบพรรค พลังประชาชน
ใช่ พรรคพลังประชาชน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเกิดการชุมนุมตอนที่โหวตเนี่ยคงจะจำได้ว่าเกิดความวุ่นวายทางการเมืองณขณะนั้น แล้วเหนือความคาดหมายก็คือเกิดกรณีที่เขาเรียกว่าตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ค่ายทหารแถววิภาวดีนี่แหละ ก็มีคุณเนวินเข้าไป คุณสุเทพเทือกสุบรรณเข้าไป แล้วก็ปรากฏว่าในเวลาต่อมาเสนอชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ปัจจัยสำคัญก็คือกลุ่มคุณเนวิน
อืม ตอนนั้นในนามกลุ่มเพื่อนเนวินใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์ ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ทวงการยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน
อืม
ตั้งแต่ปีห้าสอง ไม่สำเร็จ ปีห้าสามเกิดความรุนแรงทางการเมือง ท่านผู้ชม เป็นรอยด่างของประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่เรียกว่าการชุมนุมคนเสื้อแดง สูญเสียเก้าสิบเก้าศพ คงจะจำได้ใช่ไหม อ่าตอนนั้นเนี่ยตั้งแต่ห้าสอง ห้าสามเนี่ยคุณเนวินอยู่กับปีกรัฐบาลแล้ว แล้วเป็นการก่อกำเนิดของสีน้ำเงิน
อืม
ท่านผู้ชม ภูมิใจไทยในเวลาต่อมานั่นเอง อย่างกรณีการจัดการประชุมอาเซียนที่พัทยา คนเสื้อแดงโดนคดีกันเต็มไปหมดเลยเพราะบุกที่ประชุม คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกจำได้ไหม ผู้นำอาเซียนหนีกันจ้าละวันเลยขึ้นเรือไปยังมีเลย เราแยกคลิปอ่ะ
อืม
แล้วตอนนั้นก็มีปรากฏภาพคุณเนวินไปซ้อมมอเตอร์ไซค์อยู่แถวนั้น เสื้อสีน้ำเงิน เกิดการปะทะกันระหว่างน้ำเงินกับแดงที่พัทยาเป็นบางช่วงบางตอน และในเวลาต่อมาเนี่ยมันมีภาพอย่างที่รู้ณเวลาไล่เรียกกันเนี่ย หักหลังคุณทักษิณไหม แล้วคลิปนี้ก็ปรากฏขึ้นมา
อืม
คุณเนวินแถลงผมก็จำได้ยังเคยมานั่งคุยที่ช่องสามเลยเปิดใจแบบน้ำตารื้นเลยนะ มันเป็นความรู้สึกเก็บกดว่า อ่าเป็นนักการเมืองเนี่ยไม่ใช่ทาสนะ อะไรอย่างนั้นนะ
เป็นคนเป็นมนุษย์ไม่ใช่ทาส
อ่ะ ไหนฟังดูสิ เอาตั้งแต่ต้นเลย
ผมเรียนว่า ผมเรียนว่า กรณีผมกับท่านนายกทักษิณ ไม่ใช่การหักหลัง แต่เป็นเรื่องของคนที่คิดต่างกันในทางการเมือง เมื่อเราเห็นต่างกัน เราก็ต้องตัดสินใจเดินในแนวทางที่เราเชื่อในแนวทางที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีต่อส่วนรวมและประเทศชาติ กรณีผม อย่าหยิบมาบอกว่าเป็นกรณีหักหลังทรยศเนรคุณ แต่กรณีพวกผม เมื่อเห็นต่างจากท่านนายกทักษิณ พวกผมถูกไล่ล่าทำลายล้าง ผมอยากกราบฝากไปยังท่านนายกทักษิณว่า พวกผมเป็นคน เป็นมนุษย์ ไม่ใช่ทาส ผมอยากฝากให้พี่น้องประชาชนไปดูครับ กี่คนแล้วที่เห็นต่างจากท่านนายกทักษิณแล้วแยกไปแล้วถูกไล่ล่าถูกทำลายล้าง ผมเป็นแค่หมาล่าเนื้อ วันไหนผมเห็นต่าง วันไหนผมไม่ทำตามใจ ผมก็เป็นได้แค่คนเนรคุณ คนหักหลังสำหรับท่านนายกทักษิณ นี่คือชีวิตพวกผมครับ คิดดูสิครับ หลัง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่านนายกทักษิณถูกยึดอำนาจอยู่ต่างประเทศ ใครล่ะครับ ที่เอาชีวิตเขาแลก ไม่ใช่พวกผมที่นั่งอยู่ตรงนี้
นี่ท่านผู้ชม อาจต้องยอมรับ คุณเนวินตอนนั้นเนี่ยใช้คำว่าเอาชีวิตเขาแลกเพราะถูกคณะรัฐประหารปีสี่เก้าเนี่ยไล่ล่าเลย
อืม
แกพยายามจะสู้จะวินาทีสุดท้ายให้คุณทักษิณเหมือนกันนะ ตอนรัฐประหารรู้สึกจะสิบเก้ากันยาปีสี่เก้า
ใช่ค่ะ
และตอนนั้นแกก็ถูกควบคุมตัวไปจำได้ไหมแกเคยเล่าในเวลาต่อมาอีก ถึงเวลาเอาไปกักขังเอาไว้และตอนปล่อยตัวเอามาทิ้งข้างทางแก้ผ้าด้วยนะ อ้าว นี่ต้องย้อนกลับไป อ่ามันไม่แม่นเดี๋ยวอ่านแล้วไม่ดี จำได้เลย อ่า แล้วความเห็นต่างทางการเมืองก็คือไม่เห็นด้วยกับที่คุณทักษิณ ทำไมไปเปลี่ยนแปลงนายกซึ่งสามารถจะโหวตคุณสมัครขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
แต่กลับเปลี่ยนแปลงแล้วนึกภาพคุณสมัครซึ่งเวลานั้นหลังจากนั้นท่านก็ป่วย ใช่ไหม อันนี้เป็นความเห็นต่างแต่มันก็เกิดการแยกทางกัน แล้วกลายเป็นประเด็นที่ทุกคนจับตาดูตลอด อาภูมิใจทางหลังจากนั้นก็คือพรรค ที่อยู่อีกขั้วหนึ่งอย่างชัดเจน ขณะที่พรรคเพื่อไทยก็อีกขั้วหนึ่งมันเป็นความแตกต่างของสี ที่ถูกหยิบขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของทั้งสองพรรคนี้ คือสีแดง กับสีน้ำเงิน ใช่ไหม ก่อนที่ในเวลาต่อมาค่อยมาเกิดสีส้มในภายหลัง แต่ที่สุด เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้เพราะเขาอยู่กันในบ้าน และเดินใกล้ก็ไม่ได้หรอก เขามีรั้วรอบขอบชิด จะไปแอบได้ยินก็คงไม่เป็นไปไม่ได้นอกจากจะมีใครมาเล่าให้ฟังเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ว่าในนั้นเกิดอะไร มันก็ไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆเมื่อสักครู่เห็นคุณเนคุณอนุทินนั่งอยู่กับคุณเนวินใช่ไหม
เห็นค่ะ
อ่าแหมคุณอนุทินเมื่อวานนี้บอก ใครจะไปพูดกับเจ้านายอย่างนั้นมันจบแล้วครับนายนี่มันมาจากไหน
ผมอยู่มาสิบปีผมไม่เคยได้ยินเลยใครเป็นคนพูด
อ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมาจากตั้งแต่ตอนไหนนะ แก่แล้วจำไปค่อยได้
มันเหมือนกับมีคนออกมาเล่าว่าคุณเนวินพูดประโยคนี้กับคุณทักษิณ มีบุคคลที่สามอะค่ะเป็นคนมาเล่า
อืม อืม
ว่าว่าคุณเนวินพูดประโยคนี้ มันก็เลยเป็นที่มาของประโยคนี้ค่ะ
เอ่ออาจพูดตรงๆนะความจริงไม่มีอะไรเลยนะ การที่คุณเนวินจะพบคุณทักษิณเนี่ย
ค่ะ
เอามองมุมหนึ่งไม่มีอะไร แต่การที่ทำให้มันดูงงๆวันแรกนี่หลบจ้าละวันเลย
คุณอนุทินปกติท่านให้สัมภาษณ์สื่อตลอด ท่านใจด
ก็ไม่เห็นจะแปลกีเลยคุณอนุทินกับคุณเนวินจะเข้าไปพบคุณทักษิณไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ย
ท่านตอบว่าไร้สาระด้วยซ้ำข่าวนี้บอกใครให้ข่าวไร้สาระ
วันแรกใช่ไหม
ใช่
ในเวลาต่อมาท่านนายกเมื่อวานเนี่ยบอกใครให้ข่าวเหรอ
อืม ใช่ ท่านนายกแพทองธาร
นักข่าวพยายามจะถามท่านนายกว่าท่านเจอคุณเนวินไหม
อ่า ท่านนายกบอกไม่ได้เจอ
อยู่คนละบ้าน
อ่า อยู่คนละบ้าน
บ้านท่านนายกอยู่รามอินทรา
อ่า
จันทร์สองล่าอยู่จรัญจรัญสนิทวงศ์
ค่ะ
อ่านั่นก็แปลว่าแต่เมื่อวานนี้คุณอนุทินในที่สุดก็บอก รอให้มันชัดผมถึงพูดทีเดียว อ่ะฟังดูเถอะ
ครับก็ผมก็ไปทานข้าวเย็น กับ ที่บ้านท่านนายกทักษิณซึ่งผมไปไปประจำอยู่แล้วนะครับ ก็แค่นั้นนะ
แสดงว่าไปไปเข้าไปกิน
ครับ
คุณเนวินไปด้วยใช่ไหม
<laughs>
เพราะว่าในนั้นมีการกล่าวอ้างว่ามีคุณเนวิน
ผมเป็นคนชวนไปเองอ่ะเออจบนะ โอเคไม่ต้องไม่ต้องถามอะไรต่อเพราะว่าเรื่องกินข้าวกันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องภายใน
ไม่ได้ไปครั้งแรกใช่ไหม
Birthday boy Birthday boy
คุณทักษิณอวยพรอะไรคุณเนวินไหมครับวันเกิด
นะครับ ก็ รู้สึก โอ้ท่านใจดีผมยังทวงท่านอยู่ ท่านให้เสื้อแจ็คเก็ตตัวหนึ่งผมยังไม่ได้เลย
แสดงว่าความสัมพันธ์ของคุณเนวินกับคุณทักษิณนี่ชื่นมื่นกลับมาชื่นมื่นแล้วใช่ไหม
มันไม่ได้โกรธอะไรกันนี่ครับ ไอ้เรื่องที่บอกโกรธเรื่องคำว่ามันจบแล้วครับนายนี่ พวกใครก็ไม่รู้เป็นคนพูดผมอยู่มาตั้งสิบกว่าปีผมยังไม่เคยได้ยินคำนี้ก็ใส่กันไป ยังไม่กล้าพูดเหรอถามจริง กล้าพูดเหรอถ้าคนที่เป็นเจ้านายเราเราบอกมันจบแล้วครับนายเนี่ยมันมันไม่มีหรอกครับ ก็พูดมาไม่รู้กี่ทีมันก็ยัง ยังเอาเอาไอ้คำนี้ขึ้นมานะมันไม่มีอะไรหรอกครับ
ก็คือบรรยากาศวันนั้น happy กัน
ทำไม happy ผมก็ถ้าถ้ามั่นใจว่าคนที่ชวนคือผม อืม
มีการคุยเรื่องตำแหน่งอะไร
อ่ะไม่เอาไม่คุยเรื่องนี้
ว่ากระแสข่าวนี้ไม่มีไม่จริงเลยถูกไหมคะที่แบบว่าจะเป็นคนละครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
มันไม่ใช่ไม่จริงมันมันมีไม่ได้เลย นี่นี่นี่รัฐบาลนะหนูการไป หุ้นกันแล้วจะมาบอกอันนี้เป็นคนละครึ่งคนละเสี้ยวนะมันไม่ใช่
แต่แต่วันนั้นคุณเนวินก็อวยพรท่านรองเป็นนายกด้วยนะครับมัน
แล้วจะเขาจะให้อวยพรให้ผมไปเป็นผู้จัดการฟุตบอลบุรีรัมย์หรือไงเราเออ
คุณอนุทิน
เวลาอวยพรใครก็ต้องอวยพรอย่างนั้นแหละ
ไม่มีกระแสเรื่องเปลี่ยนตัวนาย
คนอวยพรผมมาสิบกว่าปีไม่เห็นได้เป็นนาทีเลยเออ
เมื่อวานหนีทำไม
ไม่ได้หนีแกล้ง
เมื่อวานไม่ได้หนีแกล้ง
แกล้ งอืม
เข้าใจไหม
ไม่ได้หนี ไม่ได้หนี แกล้ง
เอาแกล้งนักข่าวบ้างไง อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับคุณเนวินคุณอนุทิน อาคุณเนวินอวยพรอย่างนี้มาทุกปีอ่ะ
ค่ะ คุณอนุทินบอก
อันนี้เรื่องจริง
ค่ะ แล้วไม่ใช่เฉพาะคุณเนวินคนอื่นก็อวยพรผมมาแบบนี้มาเป็นสิบปีแล้วเนี่ย ผมยังไม่เห็นเป็นนายกเลย
อันนี้ครั้งก่อนก็ครูใหญ่เขาเรียกครูใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ไง
อันนี้ล่าสุดเมื่อวันน่าจะวันวันศุกร์ไหมคะ
อ่า วันอาทิตย์หรือยังไงวันที่หกอ่ะ วันเกิดอ่ะ
อ๋อวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์ <laughs>
นี่อำนาจบารมีนี่ผมยังต้อง happy birthday เลยนะ happy birthday อีกทีหนึ่งวันก่อน happy birthday ไปแล้วนะ คุณเนวินชิดชอบ
ค่ะ
เอาจริงๆนี่ เห็นไหม
นี่ตอนที่อวยพรนะคะ
ท่านผู้ชมหลายท่านก็แสดงความเห็นเข้ามาได้ถ้าเราจะลองมองปรากฏการณ์นี้ น่าทำโพลนะ
โพถามว่าอะไรดีคะ
ใครมีพลังอำนาจมากกว่ากัน
อืม
ไม่พูดเล่น
เป็นปลายเปิดหรือว่ามีช้อยคะ
ฮะ อะไรนะ
พี่เป็นปลายเปิดหรือว่าเป็นโพปลายเปิดหรือมีช้อย
ไม่รู้ อ่าท่านผู้ชม
<laughs>
อ่าจริงๆผมก็ไม่รู้นะ อ่าอันนี้คาดเดาไม่ได้จริงๆเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแล้วก็ไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์ได้ถูกทุกเรื่อง อันนี้เฝ้าดูอย่างใจระทึก
เออค่ะ
เออใครมีอำนาจมากกว่ากันก็รอดูผลที่ออกมาผมว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยชัด
อืม
ถ้าแนวโน้มไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปตามนี้ เนวิน
แล้วถ้าแนวโน้มเปลี่ยน
เอาเปลี่ยนกลับมาแก้ไขอะไรยังไงกันได้ ทักษิณ
ค่ะ เรื่องรัฐธรรมนูญก็ก็เห็นได้
อ่าผมคิดว่าเฉพาะหน้าเป็นเรื่องนี้นะ
ดัชนีชี้วัด
เออหรือไม่อ่ะ ถูกไหม
ค่ะ